โย่ <coughs> ที่เด็ดเลขสวยกันนายภานุพงศ์ก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเลขออกวันพุธนะครับอย่าลืมนะครับงวดนี้เลขออกวันพุธ อ่า คอนเซ็ปต์ของภานุพงศ์ชอบก็จัดขัดก็สวนอย่าลืมกดติดตาม ใน YouTube กดติดตามใน TikTok นะครับส่วนมากถ้าสมมุติว่าใน TikTok ถูกลบก็ไปกดติดตามใน YouTube ดีกว่านะครับอ่ะไม่พูดกันมากนะครับ ให้สมกับที่รอคอยภานุพงศ์กันมาแสนนานบางคนก็บอกว่าเมื่อไหร่จะลงสักทีนะครับภานุพงศ์ต้องหาข้อมูลนะครับบางครั้งก็ หาตามสถิติบ้างแล้วก็เอามาประกอบกันเพื่อให้ใกล้เคียงที่สุดอย่าลืมคอนเซปต์ของภานุพงศ์ชอบก็จัดขัดก็สวนงดดราม่าทุกอย่างนะครับมันคือหนึ่งแนวทางเท่านั้นโอเคเริ่มมาได้ไป นะครับเลขสามตัวบนนะครับจากสถิติแล้วนะครับย้อนหลังไปห้าปีนะครับคือห้าปีเนี่ยผมหาสถิติมาให้แปดออกทั้งหมดเก้าครั้งสามออกทั้งหมดเก้าครั้งสองออกทั้งหมดแปดครั้งแล้วหกออกทั้งหมดเจ็ดครั้งอ่า คิดอะไรกันออกแล้วเพราะฉะนั้นเด่นบนเลยนะครับก็จะเป็น สามกับแปดนะครับที่ออกเก้าครั้งนี่คือเด่นๆเลย นะครับเลขรองก็จะเป็นสองกับหกเนาะอ่ะทีนี้มาดูสถิติสองตัวบนที่ออกมากที่สุดนะครับอันนี้เราตัดออกมาเหลือสองตัวก็จะเป็น นะครับสองกับแปด อ่า สองกับแปดนะครับที่สลับกันออกมากที่สุดนี่คือเราตัดนะเพราะว่าข้างบนนี้มันเป็นสามตัวเนาะอันนั้นเขาจะนับหลักร้อยด้วยอ่าโอเค ทีนี้ ก็จะมีสอง สี่ สอง แปด สอง เจ็ด สาม แปด สาม ห้า แปด หกนะครับแปด สี่แล้วก็แปด ห้า นะครับนี่คือสองตัวบนตัดให้เน้นๆนะครับ ทีนี้สามตัวบนก็จะมีศูนย์ แปด สาม หก สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง แปดอ่า นะครับตามนี้เลยนี่อันนี้คือสถิตินะงดดราม่านะผมเอาข้อมูลมาให้นะครับตอนนี้มาดูสองตัวล่างสองตัวล่างนะครับ เจ็ดออกมากที่สุดก็คือเจ็ดครั้งแล้วก็สอง ห้า แปดออกเท่ากันเลยห้าครั้ง หนึ่งกับสี่ออกสี่ครั้งอันนี้คือเลขล่างนะครับเด่นๆไปเลยเด่นล่างก็คือเจ็ดเลขรองของล่างก็คือห้านะครับก็จะมีเจ็ด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้าแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ระวังเลขเบิ้ลกับหามไว้ด้วยนะครับเน้นๆของภานุพงศ์ก็จะมีหนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า โอเคนะอันนี้คือเลขเน้นของภานุพงศ์นะ นะครับแล้วก็อย่าลืมติดแปดหกไว้ด้วยล่ะเลขสวยนะสามแปดก็เน้นได้ โอเคนะ บ๊ายบายเน้นๆไปเลย